อ่า ก็ ขอ อนุโมทนาขอกราบขอบพระคุณวัดต้นลำไยพระสมุทองบุญเจ้าวาด พระเถระและเถระที่อยู่รวมสังฆสถานหรือ ลมมณียสถานพูดได้ไหม ยังเป็นที่รื่นรมอยู่ไหมวัดต้นลำไยคือวัดอันรื่นรม มองไปเห็นต้นยางทีไรแล้วรู้สึกชื่นใจนะ ขอให้ต้นยางต้นยักษ์เนี่ยอยู่คู่เป็นกำลังใจให้ชาวบ้านนะ มีลานกิจกรรมมีเด็กมานั่งมาวิ่งมาเล่นแล้วมันดู มีความสุขมีความรู้สึกอิ่มเอมใจนะ บรรยากาศที่มันไม่ง้อยไม่เหงา นะบรรยากาศที่เราได้มารวมตัวกันด้วยความรักความสามัคคีนะ บางอย่างเราเริ่มเรารวมกันเนี่ยมันไม่ได้เริ่มด้วยเงินเลยนะ ด้วยใจ สิ่งที่มันมาก่อนคือหัวใจนะความสามัคคีของคนที่เจริญ เอ๊ะมันเป็นยังไงนะถ้าบอกว่าคนเราเนี่ยมันสามัคคีกันเนี่ยเรื่องใหญ่ๆก็ดูเล็กน้อย รวมแรงรวมใจ สามัคคีคนขี้เมาก็มีนะ เอ้ยเปรียบยังไงเนี่ยสามัคคีของคนที่เจริญกับสามัคคีของคนขี้เมา คนขี้เมาเนี่ยรวมตัวกันก็เร็วนะเอ้ยกินเหล้ากันด้วยแป๊บเดียวปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะมันก็สามัคคีนะ แต่ว่ามันไม่เจริญเนี่ย สามัคคีกันไปปล้นก็ได้นะ บางทีสามัคคีไปฉุดไปฆ่าไปข่มขืนกันมันก็สามัคคีได้แต่ว่า มันไม่เจริญแล้วก็สร้างผลกระทบกับคนอื่น แต่สามัคสามัคคีของพระเนี่ยก็อยากจะชวนกันทำอะไรที่เจริญ ชวนมาไหว้พระชวนมาภาวนาชวนมาสวดมนต์ ปรุงแต่งใจเป็นไงบ้างเมื่อกี้นี้ มีใครใส่สร้อยมาบ้างมีใครใส่แหวนนาฬิกา มีใครติดโทรศัพท์อันแสนแพงมาด้วย นี่ไงคือสิ่งที่เราปลื้มใจ นี่พระก่อนจะจากกันคืนนี้ เราปรุงแต่งกายเนี่ยมันเยอะจริงๆในชีวิตหลายคนเนี่ย ตั้งแต่ผมนะยันเท้าอ่ะ มีทุกอย่าง เรียกว่าเยอะ เราดูห้องนะถ้าห้องบางห้องห้องมันรกมากมันอะไรก็ไม่รู้เต็มห้อง เหลือที่นอนไว้นิดนึงบางทีมีแต่ของยุ่งเหยิง หรือไปหรือมาบางทีก็หาสาระหาประโยชน์ไม่ได้ไม่ยอมทิ้ง เนี่ยบางทีเราลืมมองลืมคิดว่าความเรียบความง่ายความโล่งความว่างอ่ะมันกับงามนะ ก็ก็ไม่ได้นินทาตำหนิว่าใครนะยกตัวอย่างบอกว่าผู้หญิงบางคนเนี่ยไม่ได้แต่งหน้า ไม่ได้ทำผมไม่ได้ย้อมไม่ได้มีอะไรติดกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะ รัดผมตึงๆมีชุดแซกเรียบๆแต่ดูงามงามนะแต่บางคนนี้ทุกส่วนอ่ะมีมีโบมีย้อมมีโก มีสร้อยมีแหวน แต่งตัวอย่างกับเจ้าสาวก็ไปไหนที ไปอย่างกับเจ้าที่ ดูมันนางลำหรือพี่ตั้งเทวดาอะไรที่ไหนมาบรรจุอยู่สร้างพระภูมิเนี่ยเพราะว่ามันมันมันดูเยอะไปหมดอะนะ บางทีอ้าว คือความเรียบความง่ายกับงานอาจจะบางคนเขาบอกว่าเขาปลื้มใจเอาวันนี้จะไม่ได้พูดนินทาใครแต่พูดให้เห็นภาพว่า สิ่งปลื้มใจสิ่งพอใจของคนเราเยอะถ้าผู้หญิงเขาบอกว่าก็งามเพราะแต่งอ่ะมันก็ต้องงามอ่ะมันก็ต้องแต่งก็ต้องประดับ บางคนมีความปลื้มใจจากอะไรสิ่งของพวกเนี้ยวัตถุสร้อยแหวนนาฬิกาเสื้อผ้าอาภรณ์ บางคนก็มีของเล่นของใช้ของกินมันปลื้มใจกับไอ้สิ่งพวกเนี้ย บางคนปลื้มไหมมีสร้อยมีแหวนก็ปลื้มนะมีเสื้อผ้าก็ชอบเหมือนกันนะบางคนปลื้มใจกับไอ้วัตถุที่มันรอบตัวรอบกาย มีรถมีบ้าน มีอะไรที่เราปลื้มพึงพอใจอ่ะเราคิดดู มีบุตร มีธิดาเนี่ยมีลูกสาวบางคนก็น่ารักน่าชื่นใจมีลูกชายบางคนมันก็ความสุขความปลื้มใจมาจาก บุตรเขามีนะ ปลื้มแฟนไหม มีแฟนบางคนโอ้ปลื้มปลื้มปลื้มแป๊บเดียว <laughs> บางคนมีแฟนมีคนรักมีสามีมีภรรยาก็เป็นสิ่งปลื้มใจ บางคนมียศมีตำแหน่ง เป็นคุณครูเป็นหมอเป็นตำรวจเป็นพยาบาลเป็นอบตเป็นสสเป็นนายกอะไรต่างๆตำแหน่งพวกนี้ก็ปลื้มก็รู้สึกว่ามันคือความสุข หลายคนอยากเป็นนะ เรายอมหมดยอมเสียยอมทุ่มเพื่อไปเป็นนะเยอะฉันอยากเป็นตำแหน่งเนี้ยฉันอยากได้บางทีก็ทำทุกอย่างเพื่อให้ได้การไปเป็น แต่เป็นแล้วมันจะต้องทำอะไรก็น่าคิดนะบางคนอยากเป็นอยากทำ แต่บางคนมันเป็นแล้วพอให้ทำ ทำไม่ได้ไม่รู้จะทำอะไรก็งง ก็ใช้ให้ทำงงไว้ว่าทำไม่ได้บางคนได้เป็นแต่พอให้ได้ทำไม่รู้จะทำอะไรหรือทำไม่ถูกทำผิดพลาด หรือบางครั้งเนี่ยเราคิดเลยว่าหมดไปเยอะกับการเป็น จ่ายเยอะทุ่มเยอะฉันต้องเป็นฉันต้องได้แต่พอให้ทำมันก็ต้องเอาคืนหน่อย ใช่ไหมซื้อตำแหน่ง เราวิ่งเราเต้นเราจ่ายเยอะฉันต้องเอาคืนถ้าทำอะไรแล้วมันต้อง ได้อะไรกลับคืนมาให้คุ้มนะ มีระยะเวลาน้อยหมดเวลาก็ไม่ละอยากเป็นต่อก็มี เป็นเพื่อจะเอาคืนอีกนะ เพราะ ต้องทุ่มอีก แต่นี้ บางคนไม่ได้อยากเป็นแล้วก็ไม่ได้อยากทำ ให้เป็นอะไรโอ้ย เบื่อรำคาญเกะกะวุ่นวายเห็นไหมครับว่าตำแหน่งบางครั้งมันไม่ได้ปลื้มด้วยนะคนบางคนไม่ได้ปลื้มกับยศไม่ได้ปลื้มกับตำแหน่งไม่ได้ปลื้มกับหัวโขนอะไรที่คนให้ ปลื้มไหมครับมันก็ภาระมันก็มาด้วยเพราะว่าเอาคล้ายๆว่า แม้กระทั่ง บุคคลบางคนที่เราเคยปลื้มอ่ะ เนี่ยกลับกลายทำให้เราเจ็บปวดที่สุดเลยนะ วัตถุสิ่งของเคยมีปลื้มมันแต่วันหนึ่งเราก็เบื่อได้นะมันไม่ให้ความสุขเราแล้ว เคยมีเคยได้พอเสียมันหายมันไม่ปลื้มละเกะกะรำคาญอยากทิ้ง บุคคลเคยบอกรักเราเคยดีกับเราวันหนึ่งนิสัยไม่ใช่เขาเปลี่ยนแปลงไปเราก็ทุกข์เพราะเขาเยอะเลยนะ บางคนเนี่ยทุกข์เพราะบุคคลรอบข้างนี่แหละบุตรหลานทำให้ทุกข์ สามีทำให้ทุกข์ภรรยาทำให้ทุกข์มากบางคนตำแหน่งนี้ก็ทำให้ทุกข์รับภาระรับหน้าที่อะไรมาเคยปลื้มกับมันมันก็ไม่นานมันไม่แน่และโอ้ยไม่รู้จะสลัดจะหลุดกับมันยังไงอันนี้ก็เป็นเรื่องที่โลกเนี่ยมันวุ่นวายหนอ ถ้าวันนี้หลายคนได้เป็นก็ขอให้ได้ทำนะ ทำอะไรที่มันถูกต้องเหมาะสมแล้วก็สว่างกระจ่างแจ้งนี่แหละมันไม่มีอะไรจะต้องไปกังวลเป็นเกราะป้องกันเราหลายคนพอได้ทำได้เป็นเนี่ยมันก็เคลื่อนไปด้วยกันเนี่ยมันมันสำคัญมากแต่การเป็นการทำอะไรหรือปลื้มกับอะไรก็ตามก็ต้องรู้ว่าไม่แน่นะมีเงินมันหมดมันก็เศร้าว่ะเคยปลื้มกับเงินแป๊บเดียวหมดอีกแล้วเนี่ยมีแฟนที่เคยคิดว่าเขาสวยวันหนึ่งเขาไม่สวย ไม่แหละไม่ใช่เรื่องที่น่าปลื้มแล้วน่าเบื่อน่ารำคาญขยะแขยงแน่งในอยากจะเลิกอยากจะทิ้ง มันทิ้งไม่ได้ อะไรแก้ง่ายตายยาก ดูเมียผมเนี่ย เห็นไหมไม่ปลื้มซะแล้วอ้าวแต่วันนี้เรามาดูในอุโบสถ ดูสิ่งที่เราร่วมกันทำนะ หลวงพี่มองเห็นชาวต้นลำไยเนี่ยร่วมแรงร่วมใจคนละไม้คนละมือ เราศรัทธาในพระพุทธศาสนาเราศรัทธาในพระพุทธเจ้าศรัทธาในคำสอนศรัทธาในบุคคลที่เรียกว่าตั้งอยู่ในคุณความดี เราปลื้มคนแบบนี้เราปลื้มพระพุทธเจ้าเราเจ็บไหม เราทุกข์ไหม เราเคยมีอะไรที่ธรรมะทำร้ายทำลายเราไหมเนี่ยหลวงพี่ว่าหลายคนไม่เคยนึกเรื่องนี้เลยนะ สิ่งที่ควรปลื้มสิ่งที่ควรพอใจ สิ่งที่ควรยึดเหนี่ยวเอาไว้ที่สุดแล้วมันก็คือทำความดีนะเราเคยเห็นแล้วคนบางคนปฏิบัติตัวไม่ดีทำกรรมไม่ดี พูดไม่ดีเนี่ยนิสัยไม่ดีเนี่ย มันก็ไม่น่ารักแล้วก็ไม่เจริญแต่คนที่ดำเนินตามธรรมเนี่ย ประพฤติปฏิบัติอย่างที่เราเห็นโอวาทปาติโมกข์เราสวดไปเขาไม่ได้ทำชั่วทั้งปวงทำความดีก็ทำเต็มที่ อิ่มใจนะ ไม่กินข้าวมาสวดมนต์แล้วอิ่มไหม บางคนหิวข้าวไหม
กลับไปก็หิวเนี่ยกลับไปก็หิว
ฮะ <laughs> ก็นำด้วยข้าวนี่จะลงด้วยข้าวอีกแล้ว ขอข้าวให้เครื่องไฟกับภาพยนตร์เนี่ยเราลงท้ายด้วยกินข้าวอย่างเงี้ยแหละ คือบางทีเราอิ่มท้องก็สำคัญเนาะมันเพื่อมีแรงไปทำงานแต่ว่าบางคนเนี่ยไม่ได้อิ่มท้องอ่ะแต่อิ่มธรรม อิ่มใจโอ้ วันนี้ฉันได้ช่วยคนเนาะวันนี้ฉันได้ช่วยคนแก่ อดข้าวเอาบางคนได้ช่วยงานช่วยการบางคนได้ทำอะไรดีๆไว้อะมันอิ่มนานด้วยอิ่มใจ วันนี้ฉันได้ทอดผ้าป่าฉันได้ร่วมสมทบทุนวันนี้ได้เจ็ดโบสถ์เจ็ดศาลาวันนี้ได้สวดมนต์ได้ภาวนาวันนี้เราได้แผ่เมตตา ปลื้มไหมแล้วมันทำร้ายเราไหมเรื่องพวกนี้ไม่ทำร้ายเราด้วยแล้วก็อิ่มนานปลื้มนานนะเอาละ คน วัตถุสิ่งของตำแหน่งยศบ้านรถมันเคยปลื้มมันเคยพอใจแต่มันก็ไม่แน่นะไม่เที่ยงไม่นานมันพลิกผันเป็นสิ่งที่ทำให้เราทุกข์ได้ แต่วันเนี้ยมันมีสิ่งที่เราควรจะปลื้มมากกว่าคืออะไรเนี่ยคือความดีคือกรรมที่เราทำไว้ดีแล้วนั่นแหละอ่ะขอเป็นกำลังใจให้โยมพ่อโยมแม่เนาะเนี่ย เอฟ ซี เราเริ่มเยอะขึ้นแล้วเนี่ย นี่เราก็ยังปลื้มไม่ได้นะมีเวลาแค่สองวันนะ เพราะว่า เอฟ ซี เราเนี่ยมาได้แค่ไหนก็สองวันหรือก็ต้องกลับไปเป็นคนพังงาแล้วมาเป็นคนต้นลำไยได้อีกสองวันละจะต้องกลับไปเป็นคนพังงาที่จริงทะเบียนบ้านชื่อที่อยู่อยู่พังงานะเป็นคนพังงามาสองปีละ ก็ วันพรุ่งนี้อาจจะมี เอฟ ซี มากกว่านี้นะ หลายคนก็ไปช่วยกระจายข่าวเอ้ยมาสวดมนต์กันมาฟังธรรมแต่พระเนี่ยต้องไม่เหลิงลอยนะการที่ จริงๆตั้งใจและเขียนเอาไว้บอกครับผมว่าขอเด็กน้อยสองสามคนเองนะสัปดาห์มาฆบูชาเดี๋ยวสามเดือนเป็นสัปดาห์วิสาขะอีก ห้าเดือนก็เรียกว่าเป็นเดือนแปดอาสาฬหะ สัปดาห์พุทธศาสนาเนี่ยหลวงพี่กะว่าจะขอแค่เด็กสองคนสามคนที่มีใจอ่ะอยากมาวัดมาภาวนามาสวดมนต์มาแผ่เมตตามาเช็ดมากวาดมาถูวัดและ อยากชวนเด็กๆนอนวัดกัน นอนเต็นท์นอนศาลาเนี่ยนอนหน้าประชากัน ไม่มีใครมานอนกับพระเลยครับคน อันนี้ก็ผิดหวังเล็กๆยังเหลืออีกสองคืนนะลูกถ้าใครคิดว่าใจถึงพอก็มานอนกับ พระอาจารย์ได้นะมาชวนกันถือศีลชวนกันภาวนา เนี่ยแล้วก็ชวนกันได้สนทนาธรรมได้ปลื้มนานปลื้มใจแล้วก็ เราว่าสิ่งเนี้ยเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราจะสืบทอดสืบต่อทำให้สังคมมันงดงามและนี่คือความสามัคคีของคนที่เจริญนะ ชาวบ้านต้นลำไยทุกท่านคุณพ่อคุณแม่ได้ยินเสียงนี้แล้วก็ มาเถอะนะมาร่วมบุญกันมา ทำอะไรก็ได้ที่ดวงตาเห็นแล้วทำได้เลยจะเช็ดจะจะถูไม่ได้ทำอะไรก็มายิ้มให้กันก็ยังดีนะมาให้กำลังใจให้คนทำงานหรือบางทีเราไม่ได้ช่วยด้วยเงินก็ช่วยด้วยแรงไม่ช่วยด้วยแรงก็ช่วยด้วยคำพูด สนับสนุนกันไม่ด่าไม่ว่าไม่ทำร้ายนี่คือแนวทางแห่งความสันติ ไม่ต้องไปก่อทุกข์สร้างโทษกันไม่ต้องขุดอดีตอะไรมาประจานหรือว่ากล่าวกันแต่เนี้ยวันนี้เราได้เดินไป ด้วยความรักความสามัคคีอย่างแท้จริงสามัคคีของคนที่เจริญรับรองว่า มันทำให้สังคมเราน่าอยู่แล้วก็จะเป็นสังคมที่ เป็นต้นแบบเป็นตัวอย่างเนี่ยต้นลำไย น่าจะเป็นชุมชนที่ ทุกๆเทศกาล พุทธศาสนาคงจะมีผู้คนมาร่วมกันไหว้พระสวดมนต์เวียนเทียนอย่างคับคั่ง นั่นแหละจะเรียกว่าเป็นสามัคคีของคนที่เจริญและเป็นความยั่งยืนอย่างแท้จริง วันนี้ก็ขออนุโมทนาขอบคุณทุกท่านนะที่นำไปแล้ว เอฟ ซี เรามีกี่รายกี่ท่านพรุ่งนี้ขออนุญาตให้เจอกันอีกนะ เธอจงไปหาสมาชิกมา ศาสดาบังคับว่าเป็นเป็นพวกไลน์แมนไลน์อะไรไม่ได้ไม่ได้เราไม่ฮะ อ๋อสวดทุกวันถึงวันที่หก ยังสวดอยู่ครับก็ไม่ได้บังคับจำนวนอย่างที่บอกอะได้เด็กคนสองคนสามคน เขาได้ปลื้มอกปลื้มใจในการได้มาวัดก็ดีใจแล้วแค่นี้ อ่าก็ขออนุโมทนาทุกท่าน มีอะไรที่ปลื้ม มีอะไรที่พอใจก็ต้องเห็นความไม่แน่นอนนะนะจะมีอะไรจะทอดทิ้งไว้อะไรแถวนี้ก็ไม่ว่านะ มีอะไรก็ทิ้งได้แต่อย่าทิ้งภรรยาไว้ตรงนี้นะ พระไม่รับนะ อ่ะสาธุด้วยความเบิกบานด้วยความสนุกสนานในการได้มาสวดมนต์ภาวนาแล้วก็สนทนาธรรมกันตามกาลสิ่งนี้เป็นมงคลอย่างยิ่งขอให้ทุกท่านปลื้มอกปลื้มใจกับธรรมะ มีความธรรมคนรักธรรมคือผู้เจริญก็ขออำนาจคุณพระรัตนตรัยช่วยคุ้มครองโยมญาติมิตรชาววัดต้นลำไยทุกท่านชาวศาลเจ้าโป่งไม้ชาวบ้านใหม่ ทุกท่านที่ได้ยินเสียงนี้ก็ขอให้มีกำลังกายเข้มแข็งมีจิตใจเบิกบานมีผิวพรรณผ่องใส มีสติมีปัญญามีความสามารถมีความซื่อสัตย์สุจริตจะประกอบกิจหน้าที่การงานใดๆก็ขอให้ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองงอกงามพบเจอแต่สิ่งที่ดีตลอดไป สิ้นกาลนานเทอญ เดี๋ยวเรา